สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ครูกายจะมาฝึกทักษะการระบายสีพื้นฐาน วันนี้หน่วยที่เราจะเรียนรู้ได้แก่หน่วยหนูน้อยน่ารัก ทุกคนคงจะได้ใบงานไปแล้วนะคะ หยิบใบงานขึ้นมา คุณครูจะแบ่งใบงานออกเป็นสามส่วน เพื่อให้เด็กได้เลือกระบายทีละส่วน จะทำให้สีไม่เลอะเทอะ และก็รู้จักขอบเขตในการระบายสี ส่วนที่หนึ่งจะเป็นส่วนหัว คุณครูจะพับส่วนหัวลงมาถึงคอแบบนี้ แล้วก็กรีดให้เป็นเส้น ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนลำตัวลงมาหาเอวถึงเอวตรงนี้นะคะ ก็จะพับแล้วกรีดเป็นเส้น ส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนกางเกงลงมาถึงหัวเข่า คุณครูก็จะพับแล้วกรีดเป็นเส้น เสร็จแล้วเด็กๆวางใบงานบนโต๊ะเตรียมสีให้เรียบร้อยนะคะ สมมุติว่าตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะระบายสีของคุณครูกายนะคะ เราจะเลือกสีมาระบายในส่วนที่หนึ่งกันเลย ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของหัวก็คือผมตรงนี้นะคะ คุณครูเลือกระบายผม ในการระบายสีทุกครั้งจะต้องกดมือให้สีออกในลักษณะที่เข้มๆแล้วระวังอย่าให้สีออกนอกกรอบเส้นนะคะ ในเส้นของขอบเขตทรงผมนี้ เด็กๆต้องหาจุดที่มันเป็นเส้นผมตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ ให้ระบายให้เต็มให้เต็มแบบนี้อ่ะเสร็จส่วนที่หนึ่งไม่มีการนำสีออกนอกกรอบเส้นนะคะอาระบายในส่วนที่สองก็คือส่วนของลำตัวคุณครูก็จะระบายสีลงไปในส่วนของลำตัวที่มีรอยพับนะคะ ระบายอย่าให้เลอะเทอะและอย่าให้ออกนอกกรอบ กดมือลงให้สีมีลักษณะเข้มที่สุด เด็กคนนี้ก็จะได้ใส่เสื้อที่สะอาดไม่มีสีเลอะเทอะออกนอกกรอบ เด็กคนนี้ก็จะเป็นเด็กที่น่ารัก เสร็จแล้วนะคะในส่วนที่สองต่อไปส่วนที่สามก็คือส่วนสุดท้าย ตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆกดมือในลักษณะที่เป็นขยับไปมาให้สีเข้มที่สุด ระวังอย่าให้ออกนอกกรอบ ได้นะคะ การระบายสีจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือให้มีความแข็งแรง เด็กๆจะได้นำมือที่แข็งแรงนั้นไปหยิบจับ แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆได้อย่างคล่องแคล่ว วันนี้ผลงานของคุณครูกายเป็นแบบนี้ แล้วผลงานของเด็กๆล่ะคะเป็นยังไง อย่าลืมนำผลงานมาให้คุณครูตรวจนะคะ ในการทำใบงานทุกครั้งรบกวนผู้ปกครองช่วยแนะนำวิธีการหรือแบ่งสัดส่วนของใบงานให้เด็กๆของเราด้วยนะคะ เพราะบางครั้งใบงานอาจจะมีความซับซ้อนจำเป็นที่ผู้ปกครองจะต้องให้การกำกับดูแลและแบ่งสัดส่วนให้กับเด็กๆของเรา กำกับดูแลให้เด็กมีผลงาน และอย่าลืมชื่นชมและให้กำลังใจเมื่อเด็กของเราปฏิบัติได้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนคลิปต่อไปเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ